สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้มาพบกับเบนอีกแล้วครับพี่น้องมื้อนี้เฮาอยู่ที่วัดโกกกากครับพี่น้องสมุทรสาครครับพี่น้องมื้อนี้เฮากลับมาชมบรรยากาศบนวัดครับพี่น้องสัสสองเลิศเจอดาราสาวนะคะเป็นไงบ้างคะบรรยากาศข้างบน
เสียวหลังวาบเลย
เสียวหลังว่าแบบไหนคะ
เราไปยืนที่หวานว่ากูออกไปน้อยเดี๋ยว
ไปเลี้ยวขาแข็งนะ
มันเสียวเออ กูเลยเปล่าเขามากูยานนะ
สวยเนาะ นี่ค่ะมาเจอดาราสาวค่ะไปพี่น้องไป วัดเพิ่นงามเฮียงพี่น้องอู้ยแกะสลักแบบใหม่ด้วยพี่น้องแบบสวยมากเลยเบนบอกเลยนะว่าสวย เดินมาเดินมาเร็วๆ เออ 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 เออ
แกนกรุงเทพมหานครค่ะ
ครั้งแรกนี่หัวปีแรกหัวได้ขึ้นมา แม่นทุกปีมากับพ่อท่านนี่ขึ้นเดีย ไฟ ไปเลี้ยวนั่นอยู่ฟอไปใส่สุดนะ ป้าดพี่น้องเบิ่งเนี่ย ไฟ พี่น้องงานไม่ใช่เล็กๆนะงานใหญ่มากพี่น้อง เมืองเบญจพายางอ้อมวัดพี่น้องอันนี้เป็นอยู่ชั้นบนสุดเลยนะพี่น้องสูงมากพี่น้อง เบนบอกเลยว่าสูง อันนี้เบนจะมาถ่าย ให้ชมบรรยากาศข้างล่างนะพี่น้อง ชมบรรยากาศข้างล่างเบิ่ง งานไม่ใช่เล็กๆนะจ๊ะพี่น้อง งานใหญ่มากพูดละ ไปพี่น้องเดินไปต่อ เป็นใจพาเดินรอบข้างบนครับพี่น้อง วัดใหญ่พี่น้องใครที่เคยมาแล้วเม้นบอกเบนด้วยนะทุกคน ว่า เป็นยังไงบ้าง นี่แหม่เพิ่นแกะเก่งเนาะ แกะสลักแบบเก่งมาก ว่ามันหลายล้านอยู่ติ เพิ่งอันนี้เพิ่งกับท่านในไซไล่เบิดพี่น้องเพิ่งกับทยอยสั่งอยู่ครับพี่น้อง แต่เพิ่นให้เฮาขึ้นมาชมบรรยากาศได้แล้วพี่น้องคนก็ขึ้นมาชมหลายครับพี่น้อง ตอนนี้ทีมอันนี้ก็คือทีมงานระเบียบวาทศิลป์ค่ะฝั่งนี้ อันนี้คือเวทีหมอลำระเบียบวาทศิลป์ครับพี่น้อง อันนี้คือเวทีหมอลำระเบียบวาทศิลป์ครับ คนน่ะสินางเบิ่งเทิงนี่หลายอ่ะพี่น้อง สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เบนด้วยนะครับพี่น้องเว้าน่วงหัวมวนกันครับพี่น้องมื้อนี้เบนจะพามาชมบรรยากาศที่วัดครับพี่น้องเบนบอกเลยว่าสวย สวยและยิ่งใหญ่มากพี่น้อง และคนก็มาเที่ยวชมเยอะมากด้วย เบ้นบอกเลย เบ้นก็เลยพามาชมบรรยากาศข้างเทิง แต่เพิ่นก็ทันได้ก่อสร้างแล้วดอก เพิ่นกะห้ามเขตว่าตรงไหนไม่ให้ไป ตรงไหนไปได้ ประมาณอย่างนี้ ก็คือเฮากะขึ้นมาชมเบิ่งพี่น้อง ลมก็ดีพี่น้อง อยู่ใกล้ริม ริมหยังเกาะ ริม
จะไปยืนคนไป
เออ ขาแข็ง มีหนูกับเว้า มีหนูกับขาแข็งพะนะ มา นี่ครับพี่น้อง บรรยากาศคนก็มาถ่ายรูปถ่ายหยังหลายครับพี่น้อง เดี๋ยวจะย่างตามไป นี่ครับพี่น้อง อันนี้ก็คือท่าเรือนะพี่น้อง คนก็มารอหลาย
ช่อฟ้า ทำบุญช่อฟ้า ปูผ้าสามสีช่อฟ้ายอดอุโบสถของ
บรรยากาศพี่น้อง หม่องชมวิวพี่น้อง อันนี้ก็คือเป็นท่าเรือนะพี่น้อง เรือก็แล่นตลอดครับพี่น้อง วิวงามสวยงามพี่น้อง บ่ต้องห่วงครับ กับบรรยากาศข้างบนครับพี่น้อง คนก็มาขอถ่ายรูปถ่ายหยังเยอะแยะไปเบิดครับพี่น้อง เบ้นบอกเลยว่าใครได้มาคือสุดๆ แล้วอ่ะ คือชอบบรรยากาศดีครับ น้องๆ เพิ่นก็มาเที่ยวชมไหว้พระไหว้ขอพรพระเจ้าเพิ่นครับพี่น้อง อันนี้ก็คือบรรยากาศหลังเวทีหมอลำเรานะครับพี่น้อง โอ๊ย อันนี้คือบรรยากาศหลังเวทีครับ ไป พี่น้อง สะออนนี่ล่ะพี่น้อง สะออนลายอันนี้เพิ่นแกะได้สวยแฮงพี่น้อง วัดก็ยังไม่เสร็จเท่าไหร่นะครับพี่น้อง แต่เพิ่นขึ้นให้เฮามาชมได้พี่น้อง ชมบรรยากาศสวยๆ ข้างบนครับพี่น้อง ปะ ลง เดินรอบไปตรงนั้นแล้วก็ ไป ทั้งย่างทั้งขาสั่นเด้พี่น้อง ผู้ใด ทุกคนขาสั่นแฮงพี่น้อง โอ้ย หายใจนำก็บ่อิ่ม มันสูง สูงเกินน่ะพี่น้องเบิ่ง จุดชมวิวพี่น้อง คือมันสูงแฮงพี่น้อง แต่เป็นหยังขาสั่น
ขอบคุณนะครับ นะ คุณพี่มหาเด่นนะครับ นะ วันนี้ก็เดินทางมาจากอุทัยธานี มาเป็นหนึ่งแรงกำลังนะครับ ในฝ่ายประชาสัมพันธ์นะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับ ที่มาร่วมด้วยช่วยกันนะครับ
เบิ่งแม่เพิ่นหายใจนำก็บ่อิ่ม
นะครับ นะ ขอบคุณคนใจบุญทุกท่าน
แม่จะพาลงไปแล้ว
ที่เดินทางมาถึงแล้วนะครับ นะ ว่าวันนี้ก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์หน่อย เนื่องจากว่า
คนก็บ่กล้าลงไปเด้อพี่น้อง มันตาย้าน มันสูง ไป เบนจะพาลงไปเบิ่งพี่น้อง บันไดเยอะมาก คนก็ทยอยมาพี่น้อง โอ้ย ลมแหม ไปใส่ ไปใส่ บอกก่อน
ไปเยี่ยม
โอ้ คนก็ทยอยมาเรื่อยๆ เรื่อยๆ พี่น้อง ใหญ่มากพี่น้อง เบนบอกเลย ทางนี้ก็เป็นโชว์ลิเกครับพี่น้อง ทางนี้คือวงลิเกครับ ทางนั้นก็เครื่องเล่นขายของต่างๆ ครับ งานใหญ่มาก เบนบอกเลย ใครไม่ได้มาคือพลาดนะพี่น้อง หมอลำเยอะมาก หมอลำได้มาแสดงที่สมุทร ก็อยากให้ทุกคนมาเห็นกับตาพี่น้อง มาพี่น้อง นี่แหละครับพี่น้อง บรรยากาศพี่น้อง เดี๋ยวเบนก็สิได้มาปิดคลิปแล้วเด้อพี่น้อง แล้วเราจะไปเจอกันในคลิปหน้าเด้อครับพี่น้อง ผู้ใดเคยมาเม้นให้เบนแหน่เด้อพี่น้อง ใครเคยมาวัดตรงนี้เม้นให้เบนหน่อย ใครเคยมาทำบุญ และเราไปเจอกันในคลิปหน้านะ บ๊ายบาย